ว้าวแพ้ครับแพ้ครับ เราเล่น วันนี้นะครับ เล่น Sonic.png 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 ฮึ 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 มินสายฟ้า พลังหยดเอาไหมมาใหม่ โอ้โหเอาใหม่ก็ได้เราเทพอยู่เนาะ ใช่ไหม มุฮ่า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  เราเทพเราเทพเราเก่งเรามีพลังสายฟ้า สายฟ้าปลอมมนี่ ไอ้นี่มันทำข้าตายหลายรอบแล้วนะ มา เป็นไงเป็นไง ที่บอกนะครับผมโคตรเก่งเลย ว้าวไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนหรอก ขาไม่สายฟ้าตั้งนานเลยนะเจ้าเอ๋ย ถ้าข้ารอดไปได้ข้าจะไปแจ้งพี่หน่วงไปจับแกไอ้คนทรมานสัตว์ ขับเป็นสายฟ้าตัวเล็กๆไม่มีทางสู้ เฮ้ยพี่หน่วงก็คงช่วยฉันไม่ได้หรอกใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ มันรังแกสัตว์ไม่ให้สัตว์โจมตีมันควบคุมเครื่องมือภายนอก เอามา
แล้วตัวนายก็งี่เง่าเหมือนเดิมแม้ที่จะได้จะแสดงปาฏิหาริย์
เป็นไงครับโคตรเก่งครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ หาได้ไง ผมเริ่มจะเบื่อละกับการเจอแบบเดิม โคตรเก่งครับ โคตรเกลียดสายฟ้าเลย มานี่ วืบ <laughs> ผมเล่นหลังใหม่ผมเล่นมาประมาณ20 รอบแล้วนะ แต่ครั้งนี้ ผมจะไม่ตาย จะพยายามไม่ตายนะครับอย่าด่าผมเลยผมมือใหม่ครับผมมือใหม่ มือใหม่ อ่ะจบคลิป